เอาละครับวันนี้นะครับพบกับคุณส้มดร Treechada Jaisabai นะครับ ซี อี โอ จากแบรนด์ Treechada ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ครับผม อ้าวโอเควันนี้นำมาเห็นบอกมีแคมเปญใหม่ปั้นรากหญ้าสู่เศรษฐีมันคืออะไรฮะ
อยากจะให้ทุกท่านเปิดใจกันนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ธุรกิจที่ยังคงดำเนินกิจการได้ดีแล้วก็สามารถพลิกชีวิตให้กับคนรากหญ้าได้จำนวนมากคือธุรกิจออนไลน์จริงๆนะคะแต่ยังคงมีรากหญ้าหลายๆท่านที่อยากทำธุรกิจแต่ขาดในเรื่องของความรู้อะค่ะพี่หนุ่ม
ครับผม
ดังนั้นแคมเปญปั้นรากหญ้าสู่เศรษฐีเราจึงต้อนรับชาวรากหญ้าทุกๆคนให้เดินเข้ามาแล้วเราก็จะสอนในการทำธุรกิจออนไลน์สอนตั้งแต่กอไก่ยันฮอนกฮูกเลยนะคะเรายินดีสอนให้หมดเลยนะคะโดยที่สินค้าที่เรานำมาในโครงการนี้จะเป็นตัวนี้นะคะเซรั่ม Treechada นะคะโดยปีนี้ค่ะเราได้คุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มเข้ามาร่วมแคมเปญนี้ด้วย
ครับผม
ทำให้ช่วยประชาสัมพันธ์โครงการนี้
อ่าเซรั่มรักแร้ช่วยในเรื่องของอะไรฮะ
ตัวนี้เลยหนึ่งคือรักแร้นะคะแล้วก็สองเลยคือจุดด่างดำต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลังคอแล้วก็เรื่องของข้อศอกหัวเข่าตาตุ่ม ดำดำตรงไหนทาตรงนั้นได้เลยแต่จุดเด่นของเราที่ทำให้สินค้าขายดีมากๆเลยคือเรื่องของรักแร้นะคะเพราะว่ารักแร้เราจะมีเรื่องของเหงื่อกลิ่นความหมองคล้ำแล้วก็เส้นขนนะคะที่เวลาถอนแล้วขึ้นมาใหม่มันจะค่อนข้างหนาแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ค่อนข้างไวเราได้ส่งตัวนี้นะคะให้กับหนึ่งร้อยคนนะคะได้ทดสอบสินค้ามาก่อนแล้วทุกคนยกนิ้วเลยค่ะว่าคือเรื่องของรักแร้นี่คือจบจริงๆค่ะ
ครับผมตอนนี้เปิดรับตัวแทนด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะทุกท่านที่สมัครตัวแทนนะคะพี่หนุ่มก็จะได้เข้าแคมเปญปั้นรากหญ้าสู่เศรษฐีเลยทุกๆคนเลยได้เรียนการขายแล้วเราก็มีเรื่องของการโยนออเดอร์ด้วยค่ะการโยนออเดอร์คือการที่บริษัทนำยอดขายทั้งหมดของบริษัทไม่ว่าจะวันละร้อยบ้านห้าร้อยบ้าน หนึ่งพัน บ้านเรายกออเดอร์ทั้งหมดนี้ให้กับตัวแทนไปเลยให้รายได้เข้ากระเป๋าพวกเขาไปเลยจริงๆก็อยากจะให้คนไทยมีรอยยิ้มกันขึ้นมาได้นะคะ
อืมโอเคขอโปรโมชั่นดีๆหน่อยนะครับวันนี้
ประมาณนี้ โปรโมชั่นพิเศษเลยเฉพาะรายการโหนกระแสนะคะหนึ่งกล่องสิบซองนะคะเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับร้านค้านะคะไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยร้านสะดวกซื้อ ต่างๆที่เป็นขนาดย่อมนะคะขนาดเล็กทั่วประเทศไทยหากรับสินค้าตัวนี้ไปที่สิบกล่องหรือหนึ่งร้อยซองนะคะเราให้ราคาพิเศษเลยเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเช่นเดียวกันเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ร้านค้าโปรโมทร้านค้าของท่านให้ฟรีทุกๆร้านนี้เป็นแคมเปญที่เราจะทำไปจนถึงสิ้นปีนะคะเพื่อติดต่อนะคะศูนย์ เก้า สองค่ะสอง ห้า สาม ห้า สาม แปด เจ็ดค่ะแต่ถ้าโทรไปไม่ติดจริงๆมีอีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ค่ะหรือ ไลน์ แอดนะคะ แอท จี เอ วาย เอ สอง ศูนย์ สอง หนึ่งค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนผู้ชมครับสวัสดีครับ